สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องความสวยสตังค์แบงค์เน็ตไอดอลต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดละมุนที่ถึงแม้ว่าจะจ้องมองยังไงก็ดูไม่ออกจริงๆว่าเธอเคยเป็นผู้ชายมาก่อนสำหรับสตังค์แบงค์เน็ตไอดอลสาวและยูทูบเบอร์สุดปังที่มาพร้อมกับความน่ารักและกว่าจะมาเป็นสตังค์แบงค์สาวสวยสุดน่ามองที่เราเห็นในทุกๆวันนี้เรียกว่าเธอเป็นสาวที่มีความพยายามความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอีกด้วยโดยเธอเผยว่าชีวิตช่วงมัธยมปลายเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักสำหรับเธอเพราะโดนล้อเรื่องเพศสภาพแต่เธอก็อดทนหาเงินเก็บเรื่อยๆด้วยการรีวิวสินค้าต่างๆเพื่อหาเงินทำสวยโดยการทำสวยครั้งแรกของเธอนั้นคือการทำหน้าอกทำตาและจมูกตอนเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หกหลังจากที่อายุได้ยี่สิบปีเธอก็ทำเรื่องขอเข้ารับการแปลงเพศและเธอก็ตัดสินใจเดินทางไปทำสวยต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ไปทำหน้าให้เล็กลงเปลี่ยนโครงหน้าและแก้จมูกและตาใหม่อีกรวมถึงดูดไขมันจากขามาใส่ที่ใบหน้าซึ่งเธอมีมุมมองว่าไม่ได้อยากให้ทุกคนมองว่าเธอสวยเพราะทุกคนมีความสวยที่แตกต่างอยากให้มองเธอว่าเป็นคนที่เก่งมีความอดทนสามารถหาเงินในการทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นได้มากกว่านอกจากเธอจะเป็นคนที่ชื่นชอบทางด้านทำสวยแล้วเธอก็ยังใช้ความชอบส่วนตัวของเธอมาต่อยอดทางการเรียนด้วยโดยเธอได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ